สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 52 บาท 80 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 30 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 49 บาท 80 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% วันนี้ราคาอยู่ที่ 52 บาท 90 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 4 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 49 บาท 90 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 55 บาท 92 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 83 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 52 บาท 76 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 45 บาท 41 สตางค์ ปรับตัวลดลงมาที่ 10 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 42 บาท 41 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 22 บาท 70 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 5 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 19 บาท 70 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 24 บาท 97 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 7 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 21 บาท 97 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 29 บาท 51 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 7 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 51 สตางค์ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 34 บาท 5 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 8 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 31 บาท 5 สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปชมการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับ